เปิดตำนานเป้าเก็งเต๊งบ่อนไก่เล่มหนึ่ง เรื่องที่หนึ่ง ความเป็นมา เป้าหมายของการก่อตั้งโรงเจคือ ถือศีล กินเจ สวดมนต์ และเผยแผ่ธรรมทาน ขอบอกกล่าวถึงความเป็นมาของโรงเจบ่อนไก่ในกรุงเทพมหานครแห่งนี้ว่า ผู้ก่อตั้งเป็นศิษย์เป้าเก็งเต๊งเขาช้างราชบุรี ต่อมาทางโรงเจเขาช้างได้ส่งอุบาสกหนุ่มเล้าเซ้งง้วนไปศึกษาขึ้นครูที่เมืองจีน สำนักเส้าหลินใต้ มณฑลฮกเกี้ยน ตลอดเวลาที่ฉันมาช่วยงานธรรมทานที่นี่ อาจารย์ธีรธาตุไม่เคยออกปากพาดพิงถึงสำนักเส้าหลินใต้ เพียงแต่เอ่ยชื่อวัดนี้คือ เถ่งไฮ้ซิงอัมยี่เท่านั้นเอง เนื่องจากวัดนี้อยู่ในเมืองเถ่งไฮ้ เมืองเดียวกับพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี เมื่ออุบาสกเล้าเซ้งง้วนมาเมืองไทย จึงมาก่อตั้งโรงเจที่กรุงเทพ เนื่องจากได้รับคำชี้แนะจากสำนักต้นสังกัดว่า เมื่อกลับมาเมืองไทยแล้ว สมควรจะไปตั้งโรงเจที่กรุงเทพจนบัดนี้ยังเป็นปริศนาคาใจว่ามีการเอ่ยถึงชื่อสำนักเท่งไฮ้ซิงอัมยี่ติดปากอยู่เป็นประจำ แต่มีอีกหลายสิ่งที่น่าคิดที่จากการสังเกตเห็นจุดเด่นของสำนักนี้คือ พูดน้อยมาก มีแววตาคมลึก มองอะไรทะลุเหตุการณ์ ลักษณะตาเข้าลักษณะซากักมัก หรือตาสามเหลี่ยมนั่นเอง ด้วยความเมตตาของอดีตท่านนายกรัฐมนตรี อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ได้แนะนำให้โรงเจนี้สมัครเข้าเป็นสมาชิกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย สังเกตดูที่นี่ผู้ก่อตั้งคือสินแสเล้าเซ้งง้วนมีความตั้งใจที่จะจำลองแบบวัด ดังปรากฏว่ามีพุทธวิหารมีพระประธาน คือพระพุทธเจ้า ทางด้านซ้ายขวามีพระมหากัสสปะและพระอานนท์ ซึ่งในเมืองจีนทั่วไปนั้น เมื่อมีพระพุทธเจ้าเป็นพระประธาน จะมีสาวกเอกสองรูปอยู่ซ้ายขวา ดังที่เห็นอยู่นี้จากการจารึกของจีนที่ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎกดังนี้ สมัยพุทธกาลโน้น สาวกองค์เดียวเท่านั้นที่พระพุทธเจ้าประกาศยอมรับและรับรองภูมิธรรมจากจิตรู้แจ้ง จิตรู้แจ้งนี้เกิดจากจิตของพระกัสสปะเอง รู้จากจิตของผู้รู้เอง พระพุทธเจ้านั้นเพียงรับรองประกาศต่อหน้าสาวกกลางธรรมสภา มีท่านท้าวมหาพรหมนั่งรวมอยู่ณที่นั้นด้วยจากเหตุการณ์นี้พระพุทธเจ้าได้เอ่ยนามว่ามหากัสสปะ จากนั้นเป็นต้นมาจะเอ่ยนามว่าพระมหากัสสปะ เรื่องมีมาเป็นอย่างนี้ เป็นไปตามหลักฐานจีนที่จารึกไว้ ขอฝากเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับความเข้าใจ อาจจะไขว้เขวด้วยกาลเวลาคือ เรื่องการถ่ายทอดจากจิตสู่จิต อีซินฉวนซิน ในความเป็นจริงนั้นเป็นการเรียกการถ่ายทอดแบบนี้เท่านั้นเอง รายละเอียดของความหมายนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ลุ่มลึกมากไม่ควรกล่าวตอนนี้ และที่น่าคิดมาก การถ่ายทอดแบบนี้มีเพียง ยี่สิบแปด องค์เฉพาะสายอินเดีย คือสาวกในอินเดีย ที่มีตำแหน่งสังฆปรินายกมีเพียง ยี่สิบแปด องค์ โดยมีพระโพธิธรรมเป็นองค์สุดท้าย จากนั้นพระโพธิธรรมไปเมืองจีน เป็นบิดาของเซน ณ เมืองจีน มีสังฆปรินายกชาวจีนอีกห้าองค์ ครูบาเว่ยหลางเป็นองค์สุดท้ายองค์ที่ สาม สิบสาม ความหมายคือสายอินเดีย ยี่สิบแปด องค์ และสายจีนอีก ห้า องค์ ยี่สิบแปด บวก ห้า เท่ากับ สามสิบสาม ขอสรุปตบท้ายว่าการถ่ายทอดจากจิตสู่จิตมีการถ่ายทอดแบบนี้มีเพียง สามสิบสาม องค์เท่านั้นเอง จากนี้ไปจะมีการบอกกล่าวถึงเหตุผลของการสิ้นสุดแห่งการถ่ายทอดนี้ มีหลักฐานชัดเจนอยู่ในหนังสือสูตรของเว่ยหลาง ขอจงโชคดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ส.ธโนฆาภรณ์ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด